โว้โว้โว้สามหัวข้อการเขียน report แบบง่ายๆ สไตล์ญี่ปุ่น
สวัสดีครับเซนเซแป๊ะแห่ง World Class Employee Channel คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำ3หัวข้อการเขียน report แบบง่ายๆ สไตล์ญี่ปุ่นโว้ ตอนสมัยที่ทำงานใหม่ๆครับเวลาถ้าใครทำงานบริษัทญี่ปุ่นก็จะพอทราบว่าเขาจะชอบนิยมชมชอบให้ดกคนเนี่ยเขียนรายงานการทำงานนะครับอาจจะเป็นรายสัปดาห์ถ้าเกิดแบบคิบิชิคือเข้มงวดหน่อยๆก็จะให้เขียนแบบเป็นรายวันเลยนะครับเป็นสโลแกนสั้นๆเอาวันนี้ทำอะไรไปบ้างอะไรประมาณนี้นะเป็น message สั้นๆแล้วก็เขียนลงไปให้ทุกคนนะได้รู้ว่าอ๋อไอคนนี้ที่มันอยู่ยุ่งๆมันทำงานอะไรอยู่ประมาณนี้นะฮะเวลาตอนที่เขียนใหม่ๆก็จะแบบจะเขียนอะไรดีจะเรียงเล่าเรื่องยังไงจะสรุปยังไงให้คนเขาเข้าใจอะไรเงี้ยตอนแรกก็เขียนก็ฟุ้งมากเลยเขียนตามหัวข้อแล้วก็ไล่ไปเรื่อยเลยนะครับพูดทุกอย่างที่ตัวเองรู้หมดนะครับปรากฏว่ายาวมากเลยแล้วพอหัวหน้าเขาก็ทักว่าแบบมันเยอะไปเขียนแล้วจับประเด็นไม่ได้นะครับท่านก็เลยให้คำแนะนำมาซึ่งผมคิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยอยากจะมาแบ่งปันนะครับ3หัวข้อคอนเทนต์เฉยๆที่เขียนแล้วจะทำให้เราสามารถจะสรุปได้เป็นใจความแล้วก็กระชับสั้นแล้วก็สื่อสารได้อย่างตรงประเด็นนะครับมีประสิทธิภาพมากๆหัวข้อที่1ใช้คำว่ายัตตะโกโตะยัตตะโกโตะก็คือ what I have done สิ่งที่ฉันได้ทำไปภายใน1สัปดาห์นะครับสมมติว่าถ้าเราเป็น weekly report หรือว่ารายงานประจำสัปดาห์เนาะ ยัตตะโกโตะเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องว่าสัปดาห์นี้ฉันทำอะไรไปบ้างอย่างยกตัวอย่างเช่นฉันทำการทดสอบผลิตภัณฑ์ A ผลิตภัณฑ์ B แล้วก็เทียบกับผลิตภัณฑ์ C อย่างเงี้ยนะครับหรือฉันออกไปค้นหาลูกค้าหรือว่าฉันไปสร้างยอดขายไปปิดยอดขายมาได้กี่ล้านกี่ล้านกี่ล้านอะไรก็ว่าไปนี่คือสิ่งที่หัวข้อแรกเลยคือฉันทำอะไรลงไปบ้างอันนี้พูดถึงเรื่องถ้าสังเกตดีๆมันคือเรื่องของ performance output ของงานจริงไหมครับเริ่มฟังเรื่องของงานก่อนเนาะ2เขาเรียกเบงเคียวชิตะโกโตะเบงเคียวชิตะโกโตะคืออะไรคือเบงเคียวแปลว่าเรียนนะครับแล้วก็ชิตะโกโตะก็คือ what I have learned นะครับ what I have learned what I have learned <laughs> แลดได้อีก <laughs> what I have learned นะครับฉันได้เรียนรู้อะไรกับมันบ้างหลังจากที่ฉันทำไอ้ผลิตภัณฑ์ A ผลิตภัณฑ์ B ผลิตภัณฑ์ C เนี่ยตัวฉันเองก้าวหน้ายังไงขึ้นนะครับตัวฉันเองเนี่ยฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ทำให้ฉันพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้อย่างเช่นว่าการที่เราทำผลิตภัณฑ์ A ผลิตภัณฑ์ B ผลิตภัณฑ์ C เอามาเทียบกันเนี่ยเฮ้ยจริงๆแล้วอะ เทียบกันไม่จำเป็นต้องทำทุกหัวข้อก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าบางอันนะมันเหนือกว่าอยู่แล้วเราอาจจะตัดลดทอนออกมาได้แทนที่เราจะใช้เวลาทำ3ผลิตภัณฑ์เราทำแค่2ผลิตภัณฑ์ cross กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วลดเวลาทำงานจาก80เหลือ60ได้เนี่ยก็เป็นการตกผลึกความคิดที่ทำให้ตัวเราเก่งขึ้นรอบหน้าถ้าเราจะทำแบบนี้ เราอาจจะใช้เวลาน้อยลงอย่างเงี้ยครับคือเรื่องที่เราได้เรียนรู้มากขึ้นมันจะเป็นเชิงเทคนิคหรือเชิงบริหารจัดการ อันเนี้ยโฟกัสเรื่องคนสังเกตดีๆเนาะหนึ่งก็คือやったことเนาะฉันทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับอันนี้คือผลลัพธ์ของงาน 2 คือ勉強したことก็คือผลลัพธ์ของคนงานกับคนสังเกตดีๆ3次にやること次にやること what next action that I want to do หลังจากที่เราทำไปแล้ว เราได้เรียนรู้อะไรแล้ว แล้วฉันจะทำอะไรถัดไปในสัปดาห์หน้า เห็นไหมครับ มันจะเป็นเหมือนเป็น past tense เป็น present tense แล้วก็เป็น future tense เห็นไหมโอ้โห ลึกซึ้งลึกซึ้งวันนี้เพิ่งนึกออกสดๆやったことคือทำไปแล้วเนาะ What I have learned ก็คือว่าเราได้เรียนรู้อะไรบ้างณปัจจุบันตัวเราเป็นยังไงบ้าง次にやることก็คือว่าแล้ว next นะครับอาทิตย์หน้าไอสิ่งที่ฉันทำไปแล้วยังมีอะไรค้างอยู่ไอสิ่งที่ฉันได้เรียนรู้เนี่ยมันตกผลึกออกมาแล้วเนี่ยฉันจะเอาไปทำอะไรในอนาคตเอาไปใช้งานได้อย่างไร ถ้าเขียน 3 อันนี้ได้เนาะมันก็จะทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดว่าเออเฮ้ยงานเป็นยังไงคนเป็นยังไง แล้วไอสิ่งที่คุณได้เรียนรู้หรือไอสิ่งที่คุณทำงานเนี่ยคุณจะทำอะไรกับมันต่อไป ถ้าผมเป็นหัวหน้างานแล้วเห็นน้องเขียนแบบนี้เนาะผมก็จะชื่นใจแล้วก็จะสบายใจ สามารถที่จะให้คอมเมนต์ได้ถูกต้องเนาะในนั้นเราสามารถจะเขียนเป็นแบบสิ่งที่เราทำแล้วเราสิ่งที่เรามีเดาอยู่ก็ได้เนาะนี่แนะนำเพิ่มนะส่วนหนึ่งก็คือเขียนไปว่าเราทำอะไรได้บ้าง แต่เรายังมีเดาอะไรบ้างเราก็เขียนไปนิดนึงให้หัวหน้าเนี่ยได้คอมเมนต์เพิ่มอะไรเงี้ยก็จะเป็นรายงานที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับเขียนง่ายๆแค่ประมาณ1หน้าหรือว่าไม่กี่บรรทัดเองก็สามารถจะสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ